สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาทดสอบแรงรับแรงซื้อแรงขายนะครับ เป็นการดูแรงซื้อแรงขายนะครับ อย่างยกตัวอย่างหุ้น G Steel นี่ครับ เราจะเห็นว่ามันมี bid อยู่ 4 ล้านนะครับ แล้วก็ 1.44 มี 4 ล้าน 1.45 มี 5 ล้านตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี offer ที่ 1.46 1.47 เนี่ย ช่องละประมาณ10 14 ล้านเศษนะครับ ส่วนแนวฝั่งแนวรับแนว bid เนี่ยนะครับ 1.43 มี 7 ล้านกว่าๆแล้วก็ที่ราคาเดิมมีอยู่ 12 ล้านนะครับ เราเปิดกราฟนะครับ เราจะเห็นว่ามันไต่ตัวเหมือนจะยกตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นลักษณะเหมือนวิ่งอยู่ในกรอบ Channel นะครับ เราก็สามารถขีดกรอบได้นะครับ ขีดกรอบ Channel ดูได้นะครับ ว่ามันจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ไหมนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีกรอบแนวรับแนวต้านอยู่นะครับ แล้วเราก็มาดูที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ว่าเราเปิด 15 นาทีที่เปิด 15 นาทีเพื่อว่าเราเปิดดูได้ทุกช่วงเวลาเดี๋ยวจะสอนในแผ่นสุดท้ายนะครับ ในชุดสุดท้ายเนี่ยชุดที่6เนี่ยนะครับ ว่าวิธีการใช้ time frame หรือคือเปิดในช่วงเวลาต่างๆเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เปิด 15 นาทีไว้นะครับ เราเห็นเส้นค่าเฉลี่ยที่มัน 5 วันกับ 10 วันนะครับ ตรงนี้มันเริ่มไต่ขึ้นมา จะเปิดครึ่งชั่วโมงหรือ 60 นาทีก็ได้ แต่ดูอาจจะช้าไปนะครับ หรืออาจจะกรอบมันจะมองไม่เห็น ทีนี้เราดูว่าในเมื่อ 5 นาทีมันยืนได้อ๋อโทษนะครับ 5 วันมันยืนได้นะครับ ไม่ตัด 10 วันลงมาเนี่ย มันก็น่าจะวิ่งเป็นกรอบสามเหลี่ยมวิ่งขึ้นไปนะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ประมาณ 1.4 46 47 ประมาณนี้นะครับ แต่เราไม่ต้องไปดูนะครับ เรามาดูตรงนี้เพราะว่า ที่เส้นค่าเฉลี่ยยังไม่ตัดเนี่ย เพราะราคามันอยู่ตรง 1.44 1.43 ก็อาจจะยังไม่ตัดนะครับ ในสัญญา 15 นาทีนะครับ ก็ดูว่าเนี่ยคนเขาขายมานะครับ ขายมาที่ 1.44 จะมีแรงรับไหมนะครับ แล้วก็ที่ offer เป็นยังไงนะครับ ที่ 1.44 จะมีการรับเพิ่มไหมถ้าเกิดมีคนขายมานะครับ ก็สังเกตดูหรือว่า 1.45 ถ้ามีคนซื้อจะมีการเติม offer ไหมนะครับถ้าเกิดซื้อมีคนตะลุยซื้อ 1.45 เนี่ย จะมีการเติม offer ไหมนะครับ ถ้ามีการเติมเนี่ย เติม offer เนี่ยแสดงว่าไม่ดีละครับแต่ต้องขึ้นอยู่กับว่าปริมาณที่การเติมเนี่ยมากขนาดไหน ถ้าซื้อเท่าไหร่ก็ไม่หมดไม่หมด คนซื้อจะท้อใจนะครับ แล้วราคาก็จะทิ้งฝั่งซ้ายทันทีนะครับ เรามาสังเกตดูไปเรื่อยๆนะครับ ตรงบริเวณ 1.44 นะครับ ซึ่งจะเป็นแนวที่จะตัดลงมานะครับ ถ้าหลุดสัญญาณ 15 นาทีก็จะไม่ดีนะครับ เราอาจจะไปเปิดอีก 30 นาทีดูว่าเส้นค่าเฉลี่ย 30 นาที ในสัญญาณ 30 นาทีเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับสัญญาณ30นาทีนะครับ สัญญาณ30นาทีเราจะเห็นว่า ถ้าเกิดว่าเส้นค่าเฉลี่ย5วันตัด10วันลงมา มันจะอยู่แนวราคาประมาณ 1.43 นะครับ ถูกทิ้งลงมาอย่างเงี้ย จริงๆถ้าเกิดว่าราคาหลุด 1.42 ลงไปเนี่ยจะทำให้เส้นค่าเฉลี่ย5วันตัด10วันลงมานะครับ เราจะเห็นนะครับมีการตะลุยซื้อที่ 1.43 หลังจากที่ถูกขายลงมาจาก 1.44 มา 1.43 แล้วมีแรงยกขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นการสู้กันว่า จะไม่ให้หลุด 1.43 แล้วจะห้ามแดงหรือเปล่านะครับดูมีแนวรับ เว 1.42 เนี่ยมีอยู่10ล้านหุ้นนะครับ ที่กรอบ channel ที่เราขีดไว้เมื่อสักครู่นะครับตอนนี้มีเห็นไหม มีแรงเข้ามาซื้อแล้วครับเพราะว่าสัญญาณ30นาทีไม่ให้หลุด นะครับ จะไม่ยอมให้หลุด กลับลงมาในระยะ30นาที แล้วเรามาดูที่ MACD นะครับตรงนี้เป็นตัว histogram นะครับ ถ้าเกิดว่าตัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณขายนะครับสัญญาณขายจะเริ่มจาก30นาทีไป15นาทีเกิดสัญญาณขายมาแล้วแล้วก็ผ่านมาที่30นาทีเนี่ย จะเกิดสัญญาณขายตามด้วยไหมนะครับถ้าราคาหลุด 1.42 ลงมานะครับ มันก็จะเกิดแรงขาย จากสัญญาณ30นาทีแล้วก็ส่งผ่านไปที่60นาทีไปดูว่าจะยืนอยู่ในระยะ60นาทีไหมนะครับ แบบนี้เราจะเป็นการดู แนวรับแนวต้านนะครับและนี่ 1.43 เลยนะครับ ได้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ครับได้ถูกซื้อขึ้นมาแล้วนะครับ ได้ยกขึ้นมาแล้วแล้วก็ มีแรงขายมาจะดูว่าจะมีการเติมไหมครับแล้วก็ 1.4 ถ้าเกิดซื้อจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ ครับทีนี้เรา ดู G-Steel เป็นตัวอย่างนะครับแนว แรงรับนะครับว่าจะมีแรงรับที่ 1.443 ได้ไหมในสัญญาณ30นาที นะครับ ถ้าเราเห็นอยู่ตรงนี้ดูกราฟตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดราคาหลุด 1.42 ลงมาเนี่ย นะครับเส้น5วันจะตัดลงมาละ นะครับหุ้นตัวนี้ก็จะเลิกเล่นในสัญญาณ30นาทีไปรีเช็คอีกทีที่60นาที นะครับ จริงๆแล้วถ้าคนที่เล่น day trade นะครับ เรา30นาทีหรือ15นาทีดูดีกว่า นะครับอย่าต้องให้มันเลยไปถึง60นาทีเลยมันจะยาวเกินไป นะครับแล้วก็จะทำให้เสียหาย เยอะขึ้นได้นะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตดี MACD จะตัดลงมาแล้วนะครับถ้าตัดลงมาเนี่ยราคาก็จะถูกทิ้งลงไป นะครับดังนั้นจึงมีการเติมที่ 1.43 เมื่อกี้ พอ 1.3 มาเป็น offer ปุ๊บ อยู่ได้แป๊บเดียวต้อง ถูกซื้อคืนไปเลยนะครับ แล้วดูตอนนี้มี bid 5 ล้านนะครับแล้วก็ ดูซิว่าจะมีแรงซื้อยกผ่าน 1.44 1.45 ได้หรือเปล่านะครับ ครับมีการขายที่ 1.3 ลงมาอีกแล้วนะครับ ขายลงมาเรื่อยๆนะครับ จะดูว่าจะยืนอยู่ไหมในสภาวะตลาดแบบนี้นะครับได้ดูดัชนี นะครับนี่ผม สร้างกราฟไว้เวลาจะดูหุ้นนะครับค่อนข้างลำบากนิดนึงเหมือนกัน นะครับจะดูดัชนีแต่ผมดูภาพรวมไปแล้วนะครับแล้วก็ จะมาเล็งดูว่าดัชนีจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อไรไม่ต้องสนใจดัชนีนะครับดูที่ วิธีการดูแรงรับ ก็จะดูอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเรารู้ว่าราคาจะหยุด 1.43 ไม่ได้ นะครับแล้วหลุดจาก 1.43 ผ่าน 1.42 ลงมาเนี่ยหลุด 1.42 ลงมา ถ้ามีการแตะ 1.41 นะครับเส้นค่าเฉลี่ยก็จะตัดลงมานะครับหมายถึงว่าถ้ายืนไม่ได้ ในสัญญาระยะครึ่งชั่วโมงนี้นะครับในครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ไปเนี่ย ถ้ายืนกลับมาไม่ได้เส้นค่าเฉลี่ยก็จะถูกตัดลงไปนะครับ ถ้าเกิดเรามาดูเห็นไหมครับว่า เวลามาซื้อที่เส้นค่าเฉลี่ยแตะกันเนี่ย มันจะเป็นจุดที่เราได้เปรียบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าราคาตัดลงมาอีกเราก็ขายทิ้ง นะครับเพราะว่า MACD มันจะตัดลงมาด้วย นะครับ เห็นไหมครับว่าเขามีบิดเพิ่มอะไรครับ บิดเป็น6ล้านแล้วครับอย่างนี้เราก็มีลุ้นนะครับสมมติเราจะเข้าซื้อที่ตรง 1.43 หรือ 1.42 เนี่ย เราก็ดูว่า มีการเติมไหมสมมติเราไปบิดกับเขาด้วยปรากฏว่าได้นะครับหรือว่าเราไปเคาะขวา offer 1.43 เมื่อ5 หรือ 10 นาทีที่แล้วเนี่ย แล้วตอนนี้มันกลายไปเป็นบิด เวลาถูกขาย 1.43 ลงมาเนี่ย มีการเติมบิดไหมนะครับสังเกตดูในช่องบิด นะครับว่ามีการเติมไหมถ้าเกิดยิ่งขายเท่าไหร่ แล้วก็มีคนเติมอีกนี่มาขายมาอีกแล้วนะครับ ขายมา 200,000 หุ้น มีการเติมไหม นะครับถ้ามีการเติมบิดเดี๋ยวเขาจะสู้นะครับจะสู้ทางฝั่ง offer เขาจะวิ่งขึ้น มีการซื้อ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ลองดูครับว่าจะทำหลุดไหม ถ้าไม่หลุด นะครับ ไม่หลุดตรงเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้ไม่ตัดขึ้นมาเราก็จะเล่น day trade แล้วก็ไปขายแต่แถวกรอบ channel ด้านบนก็ 1.48 ถึง 1.50 ได้ นะครับไปลุ้นแถวกรอบด้านบนได้ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ครับมาดูภาพกันต่อนะครับว่าที่ ราคา 1.43 เนี่ยเมื่อกี้ก็มีแรงขายมาอีกนะครับ ขายมาก็บิดเติมขึ้นมาครับเมื่อกี้สักครู่นี้เป็น6ล้านกว่าก็ถูกขายมาอีกแล้ว นะครับเดี๋ยวจะมีการเติมไหมนะครับถ้าเปิด30นาทีเราจะเห็น ภาพ เส้นค่าเฉลี่ยนะครับที่ยังไม่ตัดนะครับยังไม่ตัดลงมา เราก็เปิด30นาทีดู นะครับตรงนี้หวาดเสียวเหมือนกันนะครับ MACD นะครับถ้าตัดลงมาถ้าราคาผ่าน 1.43 ถึง 1.42 ลงมาอย่างที่บอก MACD ก็จะตัดลงมานะครับ อาจจะเป็นเหตุให้เกิดการทิ้ง ด้านซ้ายนะครับคือขายฝั่ง bid มาก็ได้ ก็ทำให้หุ้นตกไปอีกนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีแรงรับนะครับมีเริ่ม มีคนซื้อสู้ครับแต่มันนิดเดียวไม่มีผลอะไรนะครับซื้อต้องยกไปหมดเลย ครับตอนนี้อาจจะพักตัวรอ ช่วงเวลาท้ายตลาดก็ได้นะครับ นี่การซื้อที่เส้นค่าเฉลี่ยที่จะตัดกันเนี่ย ไม่ใช่ว่า เราเข้าไปซื้อเลยนะครับเราควรจะไปดูแรงรับด้วย นี่เอามาจาก ซีรีส์ที่2นะครับจุดที่2ที่ดู เวลา จุดที่เราซื้อคือ ซื้อที่บริเวณเส้นใกล้เส้นค่าเฉลี่ยจะดีกว่านะครับใครไปซื้อข้างบนนี้ 1.47 ป่านนี้ก็นั่งกังวลแล้วครับ ว่าควรจะทำอะไร นะครับไปซื้อใกล้เส้นค่าเฉลี่ยไม่ใช่จุดที่ต้องซื้อนะครับ เราควรจะซื้อที่ใกล้เส้นค่าเฉลี่ย ในกรณีที่เป็นเทรนด์ ขาขึ้นราคาหุ้นได้อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้บิดมาอีก เป็น6ล้านกว่าแล้วครับ แต่เราเข้าซื้อที่เส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้ตรง 1.43 เนี่ย ก็ดูเหมือนจะ มีความเสี่ยงน้อยนะครับ จุดนี้เห็นไหมครับ จากซีรีส์ที่แล้วชุดที่2นะครับ เวลาที่ ราคาหุ้นได้ไกลๆเส้นค่าเฉลี่ยนะครับมันก็ดีดกลับขึ้นไป เจอแรงขายแรงๆแบบนี้ ไกลๆเส้นแบบนี้ ตามเบสิกที่เรามีนะครับถ้าเราเห็นว่าราคาเนี่ย มันถูกนะครับ เราก็น่าจะเข้าซื้อได้อย่างน้อยเน้น rebound ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ bid เพิ่มมาเป็น6ล้านแล้วครับ ครับตอนนี้เริ่มทนไม่ไหวครับเห็นไหมครับว่า ขาย 1.43 เริ่มไม่ลงนะครับจึงเกิดคนที่ซื้อ 1.44 มา แบบนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าถ้ามันขึ้นไปถึง 1.4647 เนี่ย มันจะกลับกลายเป็นตรงกันข้ามหรือเปล่า จะมีการเติม offer ขายหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ว่า วันนี้จะขึ้นไปได้ไหมนะครับอยู่ที่ bid กับ offer แรงซื้อแรงขายแบบนี้นะครับที่จะเอาชนะกัน ตรงไหนได้นะครับ ตัวนี้เป็นการเสริมจากซีรีส์ที่แล้วที่ให้ซื้อตรง เส้นค่าเฉลี่ยนะครับแต่เราควรดู แรงซื้อ แรงขายด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ไปซื้อตรงนั้นก็ซื้อเลยนะครับ ต้องคอยดูตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูท้ายตลาดกันอีกที ตรงนี้ bid เริ่มเยอะขึ้นนะครับ 1.4 เริ่มซื้อนะครับ ผมโมเดลซีดีจริงๆน่าจะซื้อไปด้วยเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับวิ่งนะครับ เริ่มซื้อ ต้องไม่มีการเติมของฝั่ง offer นะครับ ถ้าฝั่ง offer ก็เติมด้วย ก็จะไม่ดีเหมือนกันเขาก็อาจจะเล่นช่องเดียว นะครับแต่เราดูกราฟตรงนี้แนวโน้มที่มันจะวิ่ง ในกรอบ Channel นะครับ ไปหา ระดับราคา 1.48 1.50 ก็เป็นไปได้นะครับ แบบนี้นะครับ หกขีดกรอบ channel หรือจะ save ตัวเองนะครับ จะเสี่ยงมากหน่อยก็ กรอบด้านล่างนี่ก็ประมาณ 1.41 นะครับ ถ้าเกิดไม่ไหว นะครับที่ 1.44 ถ้าเกิดมีการเติมของราคา ขายนะครับขายไม่หมดทันทีคือคนซื้อซื้อไม่หมดซื้อซื้อซื้อแล้วก็มีการเติม มันก็จะร่วงลงมาระดับราคาที่ 1.41 นะครับถ้าเกิด 1.43 พังลงมา แต่ตอนนี้เราดู แรงซื้อนะครับเริ่ม มีคนซื้อมากแล้วเพราะว่าเขาเห็น การเติมบิด มาเรื่อยๆนะครับใครขาย 1.43 ก็บิดเพิ่ม ครับนี่เห็นไหมครับยกไปจะหมดแล้วครับ ดูว่าจะมีการเติมไหมนะครับ หมดแล้วครับ ครับ 1.4 ถูกยกไปหมดแล้วพร้อมกับเติมบิดแบบนี้ด้วยนี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าเกิดยกไปหมดแล้วไม่มีการเติมบิด นะครับราคาหุ้นก็จะไม่ไปไหนเดี๋ยวจะถูกขายลงมาอีก จะต้องมีบิดตามขึ้นมาด้วยนะครับถึงจะเป็นเรื่องที่ดี นะครับต้องบิดระดับ เท่าๆกันกับ ฝั่งด้านล่างถึงจะมีโอกาสที่จะเคาะขวาเป็น 1.45 ไป นะครับ ถ้างั้นก็จะเหนื่อยเดี๋ยวก็จะถูกขายลงมาอีกถ้าไม่มีบิดตามมานะครับเดี๋ยวมาตามดูกันต่อ ครับ เมื่อสักครู่นะครับ 1.44 หลังจากที่ถูกยกไปหมดแล้วไม่มีบิดตามมานะครับจึงถูกขายทิ้งลงมาอีกนะครับถ้าดูจากช่องด้านล่างนี้นะครับว่า เมื่อสักครู่นี้ 1.44 ได้ถูกขายมานะครับ แล้วก็ ถูกขายไปอีก2 ล้านกว่าหุ้นนะครับผม ไม่ได้ กดมา ให้ดูไม่ทันนะครับ ตอนนี้กลายเป็น offer อีกแล้วนะครับเนื่องจากเวลาถูกยกไปหมดเนี่ย แล้วไม่มี bid ตามมาอย่างนี้ก็ไปไม่รอดนะครับก็จะถูกทิ้งลงมา กรอบการเล่นอาจจะลงมาหา ถ้ายืน 1.43 ไม่ได้ก็จะ กรอบการเล่นก็จะอาจจะเป็นกลายเป็น ฟางเส้นสุดท้ายของระดับครึ่งชั่วโมงก็คือ 1.41 นะครับ หลุดตรงนี้ไปก็จะเกิดแรงเทขายแล้ว อย่างนี้เริ่ม ต้องดูบิดตรง 1.43 ให้ดีๆนะครับว่ามีการเติมไหมนะครับถ้าไม่ไหวจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเห็น MACD แบบนี้สัญญาณ30นาทีคนที่เล่น Day Trade ควรจะ Stop Loss ดีกว่านะครับแต่จริงๆแล้วเส้นค่าเฉลี่ยยังไม่ตัดมาถือว่ามันก็ยังดีอยู่นะครับ ถ้าคนที่ดูที่ตามเส้นค่าเฉลี่ยอยู่ได้ถึง 1.41 แล้วแต่ใครจะทนนะครับ แล้วแต่ว่าจะทนถึงขนาดไหนยอม stop loss ที่ 1.41 ปล่อยให้ MACD ตัดลงมาหน่อยก็ได้แล้วดูให้แน่ใจว่า 1.41 เนี่ย เดี๋ยวมันจะหลุดลงมาแล้วแล้วก็ ขายตามไปที่ 1.41 ก็ได้แล้วก็ stop loss ไว้ในใจคือ ที่1บาท41สตางค์นะครับ นี่เราก็ดู 1.43 นะครับ ไปเรื่อยๆ อันนี้จะนานหน่อยนะครับ CD เรื่องของแรงรับแรงขายเพราะว่ามันค่อนข้างยาก จะต้อง ไปหาหุ้นที่ มีแรงซื้อแรงขายซื้อขายกัน นะครับ ซึ่งมันหาจังหวะค่อนข้างยากเหมือนกัน ตอนนี้ 1.44 ได้ซื้ออีกแล้วนะครับ ซื้อแบบนี้ถ้าเกิดว่าซื้อแล้วไม่ยก ไปทั้งแผงนะครับแบบหุ้นตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ย ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ เขาอาจจะต้องการให้คนไล่ตามไปด้วยเขาจะได้ไม่ต้องซื้อคนทำราคาจะได้ไม่ต้อง เหนื่อยมากนะครับจะให้มีคนช่วยยก ช่วยคนซื้อไป ครับที่สำคัญคือ 1.43 เนี่ยครับจะมีการเติมไหมแล้วก็ 1.44 เนี่ย หลังจากที่ถูกซื้อแล้วเนี่ย ถ้ามันกลายเป็นบิดจะมีบิดตามมาไหมนะครับ แล้วก็ 1.44 ถ้าซื้อหมด จะมีการเติม offer ไหมนะครับ ฝั่งนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาเติม offer มาแสดงว่าไม่ดีนะครับ เพราะว่าซื้อเท่าไหร่ก็ไม่หมดเหนื่อยครับราคาจะถูกทิ้งลงมาอีก นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันอีกทีนึงนะครับ ครับตอนนี้ ท้ายตลาดดูเหมือนกำลังจะมีการ rebound นะครับ แล้วก็บัญชีสตีลก็ได้มี bid เพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้เป็น8ล้านนะครับ โอกาสที่ เดี๋ยว 1.44 จะกระเด็นไปก็มีสูงนะครับ bid มากกว่า offer ครับ ถ้า 1.44 ถูกยกไปพร้อมกับ มี bid ตามมาด้วย 1.45 ก็จะถูกเคาะ นะครับก็จะไป เล่นตรงกรอบ channel ด้านบนนะครับ จะเป็นถึง 1.50 หรือ 4849 อะไรแบบนี้นะครับ มันไปแล้วครับนะครับยกไปเลยเห็นไหมครับ แล้วก็มี bid ตามมาด้วย1ล้านแต่มันจะต้องเป็น bid ที่ใกล้เคียงกันแบบนี้ก่อนมันถึงจะวิ่งต่อนะครับ ถ้าเกิดว่า ขึ้นไปแล้วไม่มี bid ตามมาด้วย ก็เหนื่อยครับดูไม่ขึ้นจริงก็ต้องลุ้นกันอีก นะครับอย่างนี้ยังไม่ขึ้นจริงๆถ้าจะขึ้นจริงต้องมี bid ตาม นะครับ 1.45 ถึงจะถูกเคาะ ถ้าไม่มี bid ตามมาเดี๋ยวถูกทิ้งขายก็ลงมาใหม่ นะครับแต่ว่า 1.43 เขาก็ทำแข็งๆไว้ นะครับ เราใช้เบสิกจากชุดแรกแล้วก็ชุด2นะครับ เพื่อมาเป็นการดูกำลังวัดกำลังแล้วก็ ไม่ใช่ว่าไปดูโดยไม่มีหลักการอะไรมาดูเพื่อจะ รับหุ้นตรงเส้นค่าเฉลี่ยที่กำลังจะตัดกันนะครับเราดูว่ามีแรง บิดมีแรงซื้อ ไหมสมมติเราซื้อ 1.43 ได้ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นทันทีเนี่ย เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับถ้ามันยังไม่ดี ตราบใดที่มันยังไม่หลุด 1.43 ถึงแม้มันยังไม่ดีเรา จะมีโอกาสรอลุ้นนะครับเราก็มีจุด stop loss ของเรา ในใจในกรอบ channel นะครับที่ให้ไปนะครับหรือบางคนอาจจะไม่เอาละขี้เกียจเล่น จะขายทิ้งที่ 1.44 เลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นหรือว่าไม่มี bid ตามนะครับ ก็อาจจะออกไปก็ได้แต่ว่าปัญหาคือออกไปแล้วมันอาจจะมี bid ตามมาทีหลังนะครับแล้วก็เสียโอกาสไปนะครับ ก็ดู แรงซื้อแรงขายก็ดูแบบนี้ นะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์ไปบ้าง นะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยมาพบผมที่ บริษัทหลักทรัพย์ก็ได้ครับไปนั่งที่โบก็ได้ครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็ได้ติดต่อโดยส่วนตัวก็ได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ผมให้ไว้แล้วจากที่ซีดีชุดที่2ซีรีส์ที่2นะครับ อันนี้เป็นซีรีส์สุดท้ายแล้วไม่มีแล้วนะครับ เราลองดูกัน ต่อไปเรื่อยๆเห็นไหมครับว่าท้ายตลาด rebound แล้วเห็นไหมครับจากภาพเมื่อกี้ผมบอกว่า เดี๋ยวท้ายตลาดจะ rebound เนี่ยมันจะวิ่งไปจนถึง770จุดเลยก็ได้นะครับถ้า มันครบขึ้นแล้วนะครับ จากบริเวณ758นะครับเป้าหมายเขาคือ770หรือเป็น wave สุดท้ายนะครับ อันนี้ผมมาแก้ไขไฟล์ใหม่นะครับ เอามาติดตาม G-Steel กันต่อแล้วนะครับ ดู ซื้อ 1.45 โดยที่ 1.4 มี bid แค่นี้ไม่มีนัยสำคัญอะไรหรืออาจจะเป็นเพราะ เขาไม่ได้อยู่หน้าจอแล้วถาม Marketing ราคาอะไร Marketing อาจจะบอก 1.44 1.45 เขาก็จึงคิดซื้อไปเลยนะครับเคาะไปเลย 10,000 หุ้น นะครับที่ 1.45 เขาอาจจะไม่ได้ดูอยู่ดูหน้าจอ ถ้าเป็นเราดูหน้าจอเรามา bid 1.44 ดีกว่ามีลุ้นกว่านะครับ มีลุ้นว่าเดี๋ยวเขาจะเทมาให้นะครับ 1.45 รีบซื้อไป มี8ล้านหุ้นก็ เหนื่อยหน่อยนะครับ นี่ครับ ถ้าไม่มี bid ตามแบบนี้นะครับ โอกาสลงก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า เรา อาจจะมา bid ไว้ก่อนก็ได้ครับ ลองเสี่ยงดูก็ได้นะครับเพราะเรามีจุด stop loss ในกรอบของ channel แล้วนะครับ ไม่แน่อาจจะมีการเติมก็ได้ นะครับหรือว่าไว้ลุ้นตอนพรุ่งนี้เปิดตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ความหวังเดียวที่จะทำให้ราคาทะลุ 1.45 ไปได้ก็คือ ควรจะมี bid หนาๆที่ 1.44 นะครับ ดูแบบนี้แล้วค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับฝั่ง offer มีเยอะกว่านะครับ 1.46 1.47 มีตั้ง14ล้านหุ้นเนี่ย แต่ 1.43 มี bid แค่8ล้านเนี่ย 1.42 มีแค่10ล้านเนี่ย มันดูแล้วมันไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่ดูแล้วแรงขายมันจะมีมากกว่าด้วยนะ เราดูนะครับว่าจะมีการ bid เพิ่มไหมครับเป็นระดับ8ล้าน ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาติดตามดูกัน ตอนนี้ bid เริ่มหนาขึ้นแล้วนะครับ 1.44 เริ่มหนาขึ้นนะครับ 1.45 ถูกเคาะไปบ้างแล้ว ครับเมื่อกี้เคาะไปล้านหุ้นนะครับ ดูซิว่า 1.44 จะมี bid เพิ่มมาไหมนะครับ ถ้ามี bid เพิ่มมา 1.45 ก็จะมีสิทธิ์กระเด็นออกไปเหมือนกันนะครับ แต่ดูแล้วเหนื่อยนะครับ 1.46 เขามาบล็อกขวางไว้ นะครับที่18ล้านหุ้น นี่เขาเจ้ามืออาจจะเจตนาทำให้ราคา ค่อยๆลงนะครับหมายถึงว่าเขาจะ เอา offer มาขู่ไว้ไม่ให้มีใครมากล้ามา bid หรือว่าไล่ซื้อไป นะครับจะทำให้ ราคาพักตัวลงมาก่อน ก็มาเก็บหุ้นแล้วเดี๋ยวค่อยไล่ เขาเอา offer ออกนะครับ ผมว่าไม่มี ใครมีหุ้นเท่ากับคนทำราคาหรอกครับ หุ้นทุกตัว จะต้องมีคนดูแลเรื่องของราคาไม่น่าจะ เป็นการ bid โดยธรรมชาตินะครับ ดูนะครับ 1.44 จาก1ล้านมาเป็น3ล้านแล้ว เมื่อไหร่ขึ้นมาระดับสูสีกันนะครับ 1.45 ถึงจะกระเด็นไปได้นะครับ ครับตอนนี้ท้ายตลาดนะครับก็จะเห็นว่า 1.44 มี bid ไป16ล้านนะครับ 1.45 ถึงถูกยกซื้อไปเลยนะครับ แล้วก็ G-Steel ก็จะไปเป้าหมาย ที่ 1.48 1.50 ตามที่กรอบ Channel ด้านบนที่ขีดไว้นะครับ ผมมัวแต่อัด CD อยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อที่ 1.44 ไปด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับโอกาสยังมีเยอะแยะมากมายครับ ก็มีเวลาก็ทำให้ก่อนก็ได้ครับเห็นไหมครับว่าอีหลอบเดิมครับถ้า 1.45 บิดมาแล้ว ยกดรอบแล้วแล้วไม่มีบิดเพิ่มนะครับ เดี๋ยวก็จะทิ้งแต่ว่าระดับ5ล้านเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องมีการเติมครับ 1.46 ก็มีสิทธิ์ที่จะ ถูกยกออกไปเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการนะครับในการ ดูแรงรับนะครับแรงซื้อแรงขายแต่วันนี้ไม่ค่อยได้เห็นแรงขายเท่าไหร่ ดูแต่แนวรับนะครับแรงรับที่ถ้าเกิดแรงซื้อถูกยกไปเนี่ยเป็นการเป็นบิดปุ๊บจะต้องมีบิดตามมาถึงจะดีนะครับถ้าบิดไม่ตามมาแล้วมีบิดน้อยๆเดี๋ยวจะถูกขายลงมาใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่านี่นะครับอย่าง 1.45 ตอนนี้นะครับ เขามีเริ่มมีบิดเพิ่มแล้วก็มีการขาย 1.45 ลงมาเห็นไหมครับ แต่ยิ่งขายยิ่งบิดเพิ่มอย่างนี้เดี๋ยว 1.46 ก็จะไปอีกเหมือนกันการไต่ตัวของราคาจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับมีบิด15ล้านแล้วครับนะครับ Bid เพิ่มมา15ล้านนะครับแล้วเขาจะไล่ราคา 1.47 นะครับเดี๋ยวจะไปถึงเป้าหมาย 1.48 1.50 ก็ ขายทิ้งเลยนะครับเห็นไหมครับ 1.50 ในกรอบ Channel ด้านบนนี้นะครับแล้วดู volume นะครับ28ล้านเห็นไหมครับเห็นไหมครับวิ่งมาแล้วครับ 1.47 bid มา42นะครับมาเล่นกันท้ายตลาดเห็นไหมครับว่า กรอบของราคา ได้ถูกยกขึ้นไปแล้วนะครับ ดูนะครับว่า 1.50 จะเกิดอะไรขึ้น งั้นเดี๋ยวผมเฝ้าตรงนี้ไปเลยท้ายตลาดเลยนะครับว่าจะมีการเติม ไหมครับนะครับ มีการเติม offer ไหมครับนะครับที่ 1.49 ครับเริ่ม ครับ มียกไปแล้วเติมขายเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่เขาจะเริ่มเล่นราคาแล้วครับเขาจะขาย นะครับเติมขายไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับยิ่งซื้อยิ่งเพิ่มยิ่งซื้อยิ่งเพิ่ม อย่างนี้แย่แล้วครับไม่ดีแล้วครับเราตามด้วยหรือเคาะซ้ายขาย 1.48 ไปเลยก็ได้ ถ้าไม่โลภนะครับซื้อจาก 1.43 1.44 ที่คอยดูมานี่เป็นการ live show เลยนะครับสดๆเลยผมพลาดโอกาสไปไม่ได้ซื้อเลยเพราะ มัวแต่อัดซีดีอยู่เห็นแล้วแต่ว่า ไม่มีเวลาที่จะไปซื้อนะครับแต่ไม่เป็นไรครับโอกาสมีอีกเยอะ นะครับแล้วก็ได้บอกไว้ก่อนแล้วใช่ไหมครับว่า มาถึงจุดประมาณ 1.5 ใครที่เล่น day trade สั้นๆก็จะได้กำไรไปแล้ว นะครับในห้องแชทเมื่อกี้ผมก็คุยแล้วก็จะบอกไปด้วยว่า มาขายหนึ่งตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหมครับว่าที่ 1.49 ก็มีการเติมราคาไปเรื่อยๆนะครับถ้าซื้อแล้วเติมเติมเติม จะไม่ดีนะครับ ครับถ้าเขาเติมเราเติมด้วยเลยนะครับ กรณีที่เราซื้อจากข้างล่างขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วมาถึงเป้าหมายนะครับถึงกรอบเป้าหมายครับมีการเติมราคาแล้วก็เติมไปด้วย นะครับแล้วก็พอแล้วครับช่างมันเท่าจะขายหมูไม่ต้องกังวลนะครับ เป็นแบบนี้นะครับในการดู แรงรับนะครับแรงซื้อแรงขายนะครับ ดูนี้ครับว่าเขาจะไต่ 1.50 ได้ไหมนะครับหรือจะทะลุไปไหมครับ อาจจะทะลุกรอบก็ได้แต่เราไม่สนใจนะครับ เราก็เอาแค่ที่เราปลอดภัยดีกว่า นะครับดูเหมือนเนี่ยถ้าทะลุ 1.50 ไปแล้ว 1.51 ไม่มี offer ก็จะวิ่งกันง่ายๆนะครับแต่บางทีเขาอาจจะ ทำเป็นแนวต้านไว้ที่ 1.50 นะครับ แล้วก็ พอทะลุไปได้เขาจะไปเติมที่ 1.51 ดูมันไม่มี offer แต่จะมาเติมทีหลัง หลอกให้เราเหมือนว่าซื้อผ่านท่าน 1.50 ไปแล้วเนี่ย จะไม่มี offer ละแต่เปล่าเดี๋ยวจะเติมมาทีหลังนะครับเติม 1.51 มาทีหลัง ตอนนี้เขายังไม่ทำในแบบนั้นนะครับมันมี2แบบนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับเนี่ยดูนะครับว่า 1.49 รับไหวไหมครับ ถ้าเกิดว่า ขายมาแล้วก็ยังมี bid เพิ่มเดี๋ยว 1.50 ก็จะกระเด็นไปเหมือนกัน แล้วดูซิว่าจะเป็นแบบที่ผมว่าไหมครับ ตามดูเลยก็ได้นะครับว่า มันจะไปไฮที่ 1.51 ไหมนะครับ หรือจะเล่นในกรอบของ 1.49 กับ 1.50 เท่านั้นนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับคิดว่าพอแล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ารออีก10นาทีเดี๋ยว จะปิดตลาดมันจะซีรีส์นี้จะยาวเกินไปนะครับ ให้ดูการสู้กันของราคานะครับ หุ้นที่วอลุ่มเข้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์จาก ตรงนี้นะครับ ขอโชคดีครับทุกท่านนะครับ